สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest กันอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วทุกคนเป็นยังไงกันบ้างได้ไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่า มีความสุขกันไหมวันนี้ อ่า ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมแล้วนะ เออ ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเอง วันนี้ได้ไปเที่ยวไหนหรืออะไรก็มาแชร์กันได้นะ เออ เพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนหรอก เออ ก็เลยอยากรู้ว่าคนอื่นเนี่ยได้ไปไหนกันบ้างเนาะ แล้วก็สนุกกันหรือเปล่า มีกิจกรรมอะไรให้ทำกันบ้างนะ อ่า ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาจัดกิจกรรมกันนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะเนาะ ผมก็หวังว่าทุกคนน่าจะมีความสุขกัน เออ ผมก็เลยมาแจกของขวัญของรางวัลกันนั่นเอง เพราะว่าทางเกมเนี่ยมีแต่เกลือที่จะแจกให้เราอะเนาะ เออ มีแต่ไอเทมขยะอะไรพวกนี้ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าคริสต์มาสมันเป็นสีขาวก็เลยแจกเกลือนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> แต่เป็นว่าผมก็เลยจะมาแจกของขวัญคริสต์มาสกันนะทุกคน ซึ่งของขวัญที่ผมจะแจกเนี่ยก็คือคูปองส้มนั่นเองนะ จะแจกทั้งหมด ยี่สิบห้า คูปองส้มเป็นจำนวน สิบสอง รางวัลนะ ก็คือคูณไปเป็นเท่าไหร่อะ สองร้อยห้าสิบคูณสิบสอง สามร้อย คูปองส้มนะ เออ ก็คือจะมาแจกกันนะทุกคน โดยวิธีแจกเนี่ยก็ไม่มีอะไรยากนะ แค่ทุกคนเนี่ยต้องตอบคำถามให้ได้ เออ ซึ่งคำถามเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบสอง คำถามนะ ใครตอบถูกก่อนได้ก่อนนะ เออ โดยคำถามข้อแรกเนี่ยก็คือผมอะจะเปิดถุงตั๋วอัญเชิญได้ตั๋วแดงกับตั๋วเหลืองอย่างละกี่ใบ เออ ซึ่งก็คือตรงนี้เลย คือวันเนี้ยก็เป็นวันคริสต์มาสเนาะ ผมก็เลยจะมาทำการเปิดกล่องที่ผมสามารถเปิดได้นะ อ่า อันแรกเนี่ยก็คือถุงตั๋วอัญเชิญเนี่ยผมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถุง ซึ่งเปิดทีนึงเนี่ยก็ต้องได้ตั๋วแดงหรือตั๋วเหลืองเนี่ยอย่างละ อ่า อย่างอัน อันไหนอันนึงเนี่ยหนึ่งใบเนาะ ซึ่งรวมกันแล้วเนี่ยมันต้องได้รวมกันทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ใบ ซึ่งคำถามก็คือเนี่ยผมจะเปิดได้ตั๋วแดงกี่ใบ และตั๋วเหลืองอย่างละกี่ใบ เออ อันนี้คือตอบมานะ ใครเดาถูกก่อนได้ก่อนนะทุกคน เออ ตอบถูกเนี่ยเอาไปเลย ยี่สิบห้า คูปองส้มนะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือผมอะจะเปิดหีบชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มได้กี่ชิ้นนะ ซึ่งหีบที่ว่าเนี่ยก็คือนี้เลย ผมมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า หีบ ซึ่งเปิดครั้งนึงเนี่ยมีโอกาสได้เศษสีส้มสองชิ้นหรือห้าชิ้นนะ เออ อันนี้ก็คือลองไปเดากันดูนะว่าผมจะได้ทั้งหมดกี่ชิ้น ส่วนข้อสามก็คือของทองที่ผมเปิดได้วันนี้จะได้โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์กับโจมตีความเร็วรวมกันทั้งหมดกี่ชิ้นนะ ซึ่งของทองเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมมาผสานกัน แล้วก็จะมีซื้อใน market ด้วย นี่ อันนี้ก็คือได้อันหนึ่งเนาะ แล้วก็จะมีเปิดใน อ่า บอสกิลด้วย นี่ บอสกิลก็คืออันนี้ นี่ บอสกิลก็คืออันนี้ อ่ะ ผมเปิดได้อันนึง อันนี้ก็ลองไปเดากันดูนะ ซึ่งโจมตี โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์นี่คือเป็นอะไรที่เกลือแน่นอน เพราะผมเคยทำคลิปเปิดไปโหหลายชิ้นเลย สามสิบสี่สิบ ชิ้น ได้มาชิ้นเดียวเอง เออ อันนี้ก็ลองไปเดากันดูนะทุกคนว่าผมจะได้อย่างละ เอ่อ รวมกันทั้งหมดกี่ชิ้น เออ โจมตี โจมตีกับโจมตีความเร็วนะทุกคน โจมตี โจมตีนี่คือโจมตีเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ใช่โจมตี โจมตีธรรมดานะทุกคน แล้วก็ข้อที่สี่นะ ก็คือผมอะจะเปิดหีบนักสู้และหีบผู้กล้าหาญได้ชิ้นส่วนแบบร่างสีแดงทั้งหมดกี่ชิ้น อ่า ก็คือสองหีบนี้นะ มันมีโอกาสได้ชิ้นส่วนแบบร่างสีแดงอยู่ อันนี้ก็คือได้รวมกันทั้งหมดกี่ชิ้นนะ ลองไปเดากันดูนะ แล้วก็ข้อต่อไปคือข้อที่ห้านะ ผมอะจะประสานชิ้นส่วนแบบร่างสีแดงได้เซตอะไรบ้าง และได้เซตละกี่ชิ้น อ่ะ ก็คืออันนี้เลยนี่ อันนี้ อ่า ได้ทั้งหมดกี่เซต เซตละกี่ชิ้นนะ ซึ่งอันเนี้ยดูเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ประสานทีละ ยี่สิบ ใช่ไหม ก็ดูได้หกเซต แต่อย่าลืมนะว่าเดี๋ยวผมจะมาใช้นี้อีก เออ ก็ไม่รู้ว่าชิ้นส่วนแบบร่างสีแดงเนี่ย ผมจะได้มาพอที่จะเปิดเป็น เจ็ด เซตไหม หรืออาจจะเป็น แปด เซต แล้วได้เซตอย่างละกี่ชิ้นเนี่ย เออ คือลองไปเดากันดูนะ อ่า เดาถูกก็ได้ไปเลย ยี่สิบห้า คูปองส้มนะ แล้วก็ข้อที่หก อ่านแป๊บนะทุกคน คือมันเยอะ ผมก็เลยต้องจดโพยไว้ ข้อหกเนี่ย ผมจะได้ทำของแดงทั้งหมดกี่ชิ้น เออ ก็คือผมได้แบบร่างสีแดงมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ประสานเป็นเซต อ่า อุปกรณ์สีแดง อ่า ทีนี้ผมก็ต้องมาประสานกันเนาะ ซึ่งผมจะประสานได้กี่ชิ้นนี่ก็คือ ก็ต้องไปโยงกับหลายๆข้อนะว่าแบบผมจะได้โจมตีไหม เออ จะได้โจมตีเปอร์เซ็นต์ไหม ได้อะไรไหม แล้วผมจะมีเซตหรือเปล่า อย่างนี้ผมมีโจมตีความเร็วอยู่แล้ว ผมก็ตีบวกเป็นของแดงได้ เออ เนี่ย อันนี้ก็คือนับไปเลยหนึ่ง เออ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาตีทีเดียว ตอนเนี้ยผมก็มีอันนี้อยู่ห้านะ แต่ว่าเซตที่ตีได้เนี่ยจะมีสักกี่ชิ้น อันนี้ลองไปเดากันดูนะคน เออ ลองไปเดาเอาผมเลื่อนให้ดูก่อน อ่ะ เผื่อใครสงสัย เผื่อใครสงสัย อ่ะ เยอะมาก เยอะมาก แต่ได้จริงกี่ชิ้นแค่นั้นเอง เออ ก็คือผมจะทำของแดงได้เพิ่มมาทั้งหมดกี่ชิ้น อันนี้ลองไปเดากันดูนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูชิ้นส่วนแผ่นมันชื่ออะไรอะ แผ่นปะ ไอ ไอ ไอที่มันเป็นสีแดงแล้ว อ่า วัสดุปะ อันไหนนะ นี่นี่นี่ อันนี้ให้ดู ให้ดูไว้ก่อน เออ ให้ดูไว้ก่อนเลย อ่า นี่คือให้ดูไว้ก่อน ลองไปเดานะ คือที่ผมจะตีบทเนี่ยจะมีแค่โจมตี โจมตีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โจมตีความเร็วนะ เออ หรือว่าจะเป็นพวก เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ว่ามันแล้วแต่เซต ถ้าไม่ใช่เซตที่แบบเน้นเพิ่มเลือดอะไรแบบนี้ผมก็ไม่ประสาน อันนี้ก็ลองไปดูนะ ลองเดาดูว่าจะได้กี่ชิ้น อ่า แล้วก็ข้อต่อไปคือข้อที่เจ็ดนะ ข้อที่เจ็ดเนี่ยผมจะเปิดปาร์ตี้ในเฮาส์ได้ทั้งหมดกี่เพชร อ่า ก็คือตรงนี้เลย เดี๋ยวผมเนี่ยจะเปิดปาร์ตี้นะเนี่ย ก็คือสีม่วงเนี่ย ผมจะเปิดสีม่วงหมดเลย แล้วลองเดาดูว่าผมจะได้ทั้งหมดกี่เพชรนะ อ่า ลองไปเดากันดูนะทุกคน อ่า ตอบคำถามก่อนนะ อ่า ลองไปเดากันดูนะ อันนี้ไม่น่ายาก เพราะว่าเพชรสูงสุดเนี่ยของสีม่วงคือห้าสิบ น้อยสุดคือไม่ได้ เออ มันจะมีห้าสิบเพชร ห้าเพชร อะไรก็ว่าไป อ่า ก็แรนดอมไปเนาะ แล้วข้อที่แปดก็คือผมจะสำรวจเบาะแสไซตามะได้กุญแจทั้งหมดกี่ดอกก็นี่เลย เบาะแสที่ผมมีทั้งหมดตอนนี้คือ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด เบาะแสนะ แต่อย่าลืมว่าเดี๋ยวจะมีตรงนี้อีก อ่า อันนี้ใกล้เสร็จก็เดี๋ยวลองดู อ่า ผมจะได้หมดกี่ กี่กุญแจกี่ดอกนะ ซึ่งเวลาสำรวจเนี่ยมันมีโอกาสได้กุญแจด้วยนะเนี่ย ก็คือผมจะได้เพิ่มมากี่ดอก อันนี้ก็ลองไปเดากันดูนะ เออ ลองไปเดากันดู แล้วก็ข้อที่เก้า ข้อที่เก้าคือในกิจกรรมคืนเคงคริสต์มาสในโซนตกแต่งต้นคริสต์มาสเนี่ยผมจะได้ตั๋วสะพายไหล่ตั๋วเสบียงรวนแล้วก็ตั๋วสะพายอัพดาวเนี่ยอย่างละกี่ใบ ก็คือทุกครั้งที่ผมทำการตกแต่งใช่ไหมไอ้ตรงเนี่ยมันจะได้สุ่มขึ้นมาหนึ่งชิ้นอ่าซึ่งผมเนี่ยจะได้อันเนี้ยทั้งหมดกี่ชิ้น อันนี้ทั้งหมดกี่ชิ้น อันนี้ทั้งหมดกี่ชิ้น ก็คือสามใบเนี่ยอย่างละกี่ชิ้นลองไปเดากันดูนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่เท่าไหร่นะ นี่เท่านี้ก็เดี๋ยวสุ่มเสร็จผมก็มาดูเปรียบเทียบนั่นเอง เออ ก็ลองไปเดาดูว่าผมได้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะทุกคน อ่า แล้วต่อไปก็คือผมอะจะตีหนูได้อะไรบ้างและได้อย่างละเท่าไหร่นะ เออ ตีหนูนี่ก็คือตรงนี้เลยเนี่ยว่าผมมีค้อนอยู่ ซึ่งตีครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะสุ่มได้ของรางวัลในนี้นะ ทุกคนก็ลองไปเดาดูว่าผมจะได้อะไร แล้วก็สิ่งที่ได้เนี่ยได้อย่างละกี่ชิ้น เออ ได้อะไรบ้างอย่างละกี่ชิ้นลองไปเดากันดูนะ อ่า แล้วก็ข้อต่อไปก็คือ ข้อสิบเอ็ด วันนี้ผมจะเล่นดวลเรียวไทม์ชนะได้กี่เกม เออ เนี่ยดวลเรียวไทม์เนี่ยสิบห้าเกมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเล่นเนี่ย ผมจะชนะได้ทั้งหมดกี่เกม เออ ลองไปเดากันดูนะทุกคน แล้วก็ข้อที่สอง ในคลิปเอาจริงกับกิจกรรมคริสต์มาสที่ยาวประมาณชั่วโมงห้าสิบนาทีเนี่ย ผมลืมพูดข้อมูลอะไรไป เออ อันนี้คือเป็นเรื่องนึงที่ผมเพิ่งนึกได้เลยว่าผมลืมพูดไปนะ เออ อันนี้ก็ลองไปหาดูนะ แล้วก็มีคำใบ้ด้วยก็คือ เพราะว่าคลิปมันยาวเนาะ ชั่วโมงห้าสิบ คงไม่มีใครไม่ไปดูหรอก เออ พูดตรงๆ ไม่มีใครดูหรอก เออ มันแบบใครดูก็คงจะเป็นพวกแนวจีเนียสหรือว่าแนวอัจฉริยะคือเล่นเกมจริงจัง gaming เกินไป เออ ถ้าจะเป็นแนวผมมาพูดตรงๆ เออ เออ อาจจะเป็นแนวจริงจัง gaming เกินไปนะ แต่ใครที่ดูแล้วเข้าใจบอกเลยว่าโคตรจะอัจฉริยะ เพราะว่าขนาดที่ตอนผมทำผมยังมีงงมีเบอร์บ้างอะ แต่ใครที่ดูแบบ คือผมอธิบายไม่เก่งด้วย แล้วใครที่ดูแล้วเข้าใจทีเดียวผมบอกเลยว่าเลิกเรียนนะ แล้วก็ไปทำแอปหรือทำอะไรก็ได้ที่แบบ เออ หาเงินได้เลยอะ ผมว่าได้แน่นอน เพราะว่าน่าจะอัจฉริยะจริงๆอะ ดูรอบเดียวเข้าใจ อ่ะ ซึ่งมีคำใบ้นะก็คือ ไอ้ส่วนที่ผมลืมเนี่ยมันจะอยู่ใน Timeline ข้อมูลกิจกรรมที่เป็นโจรคริสต์มาสนะ ก็คือผมจะทำ Timeline ไว้ละเอียดเลย ซึ่ง Timeline ที่มันขึ้นคำว่าข้อมูลกิจกรรม แล้วก็เป็นวงเล็บโจรคริสต์มาสจุดๆๆก็คือโจรคริสต์มาสเฉยๆหรืออาจจะเป็นโจรคริสต์มาสแล้วก็ slash ตามด้วยอะไรพวกนั้นน่ะเออมันจะอยู่ในพวกนั้นเออมันจะอยู่ตรงนั้นก็คือผมลืมพูดอะไรไปก็ลองไปดูว่าตรงนั้นเนี่ยผมไม่ได้พูดข้อมูลอะไรไป ซึ่งมันก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างเด่นนะเออค่อนข้างเด่นในโจรคริสต์มาสเลย ก็ลองไปดูซึ่งถ้าตอบถูกเนี่ยก็ได้ไปเลยนะเออได้ไปเลยนะเออได้ไปเลยผมลืมพูดอะไรไป หัวข้อในส่วนไหนไปลองลองไปดูนะเออลองไปดูนะ อ่าตอบถูกเนี่ยก็ได้ไปเลยนะใครที่ดูคลิปผมก็อาจจะตอบได้เออแต่ก็ไม่น่ามีใครดูนะ <laughs> เพราะว่าคลิปมันยาวจริงแต่ว่ามันอยู่ช่วงแรกๆอาจจะมีคนดูบ้างเนาะก็อาจจะเอ๊ะลืมพูดนี้หรือเปล่าก็มาตอบได้นะตอบก่อนได้ก่อนนะครับทุกคนอ่าด้วยกติกาเนี่ยก็คือให้มาคอมเมนต์ตอบคำถามใต้คลิปนี้นะพร้อมกับบอกว่า อยากให้ของขวัญอะไรกับคนที่เรารักมากที่สุดนะ โดยจะตอบกี่ข้อก็ได้นะ ผมจะได้หาคนที่ตอบถูกก่อนทีละข้อนะ โดยคนนึงเนี่ยจะได้รางวัลแค่ครั้งเดียวนะ เช่นถ้า A อ่ะตอบข้อหนึ่งถูกแล้ว แล้วตอนที่ผมไล่หาคนที่ตอบข้อสองถูกเนี่ย ผมก็จะข้ามคนข้อ A ไปอ่าคนคน A ไปนะ ก็คือจะข้าม A ไปนะ แม้ A จะตอบข้อสองสุกข้อสองถูกด้วยเนี่ย ผมก็จะข้ามไป เออ แล้วก็คอมเมนต์เนี่ยห้ามแก้ไขเด็ดขาดนะทุกคน ถ้าแก้ไขเนี่ยคือผมจะข้ามคอมเมนต์ที่แก้ไขไปเลยนะ คือไม่สนใจเลย เออ แล้วก็ถ้าอยากตอบใหม่เนี่ยคือคอมเมนต์อันใหม่ไปเลยนะ แต่ว่าอย่าให้เกินสองคอมเมนต์นะทุกคน เออ ถ้าสมมติผมตรวจไปใน A อ่านาง A หรือนาย A เนี่ยตอบถูกไปแล้วข้อหนึ่ง แล้วผมเลื่อนไปสักพัก เอ๊ะ ทำไม A ตอบเยอะจัง ผมก็คือยกเลิกเลยนะ โมฆะเลยนะ คือ A ตัดทิ้งไปเลยนะ เออ ก็คือไปหาใหม่เลยนะว่าคนที่ตอบข้อหนึ่งถูกเนี่ยคือใครนะ เออ แล้วก็ไหนดูซิ อ่า อ๋อ ตัวอย่างคำตอบเนี่ยก็คือบรรทัดแรกข้อหนึ่งจุดบาราบา ก็คือคำตอบข้อหนึ่งตอบบาราบา แล้วก็บรรทัดต่อมาข้อสองตอบบาราบา จะตอบกี่ข้อก็ได้ตอบหนึ่งบาสองบาสามบาบาบาสี่บาบาจนถึงสิบสองเลยก็ได้ หรือจะตอบแค่หนึ่งก็ได้เนาะ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายเนี่ยอย่าลืมนะว่าต้องบอกด้วยว่าของขวัญที่อยากให้คนที่เรารักมากที่สุดเนี่ยคืออะไร เออ แล้วก็อาจจะมีบรรทัดหนึ่งก็ได้บอกด้วยว่าร้านคูปองส้มร้านไหนอะที่คิดว่าถูกที่สุดคุ้มที่สุดก็บอกมาด้วย เพราะว่าเวลาที่ผมเติมแจกคนอื่นเนี่ยจะได้ประหยัดเงินผมด้วยเนาะ เออ เผื่อไปเล่นกิจกรรมรอบอื่นอะไรอย่างนี้ อ่า แล้วก็คลิปนี้เนี่ยผมจะอัพตอนหนึ่งทุ่มนะ เออ อัพตอนหนึ่งทุ่ม แล้วก็จะทำคลิปเฉลยคำถามแต่ละข้อเนี่ยตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง เออ ก็คือหนึ่งทุ่มครึ่งเนี่ยอัพคลิปเฉลยนะ ทุกคนก็ไปดูกันได้ แล้วก็จะเริ่มทำคลิปประกาศคนที่ได้รางวัลตอนสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งเนี่ยไม่ใช่อัพคลิปนะ แต่ว่าจะเป็นตอนที่ผมมานั่งไล่ดูคำตอบนะว่าใครตอบถูกได้รางวัลอะไรกันบ้างนะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะสามารถตอบคำถามได้ถึงตอนสองทุ่มครึ่งนั่นเอง ก็คือหนึ่งทุ่มปุ๊บเนี่ยผมลงคลิปไปปุ๊บเนี่ยลงคลิปนี้ไปปุ๊บทุกคนก็มาทำคำตอบก่อนเลย แล้วพอหนึ่งทุ่มครึ่งเนี่ยผมทำคลิปเฉลยใช่ไหมทุกคนก็อาจจะไปนั่งดูก็ได้ว่าเฉลยเนี่ยคืออะไร แล้วก็รีบมาคอมเมนต์ เออว่าแบบเฮ้ยมารีบคอมเมนต์ประมาณว่า ก็คือหนึ่งทุ่มเนี่ยลงคลิปนี้ทุกคนก็มาคอมเมนต์เดาใช่ไหมแต่พอหนึ่งทุ่มครึ่งเนี่ยทุกคนก็ไปดูคลิปนั้นแล้วก็ไปหาคำตอบมาแล้วก็รีบตอบไปคอมเมนต์ที่สองนั่นเองเพราะว่าอย่าตอบเกินสองคอมเมนต์เนาะอย่างที่ผมบอกไปเออใครตอบก่อนได้เฉลยก่อนตอบก่อนได้ก่อนถูกก่อนก็ชิลเออก็ได้ไปเนาะเออเพราะว่าเดาเนี่ยอาจจะเดากันไม่ถูกเยอะผมว่าเออไม่น่าเดากันถูกเยอะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมารอดูตอนหนึ่งทุ่มครึ่งอีกทีดีกว่าแล้วก็หลังสองทุ่มครึ่งเนี่ยก็คือผมจะไม่ให้ตอบแล้วนะเออใครตอบหลังสองทุ่มครึ่งผมก็ไม่ให้แล้วนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือรีบมาตอบกันอ่าหลังสองทุ่มครึ่งเนี่ยผมก็จะมานั่งทำคลิปเฉลยแล้วก็อาจจะอัพประมาณสามทุ่มครึ่งอะไรแบบนั้นเออ แล้วก็หลังสามทุ่มครึ่งเนี่ยทุกคนก็ต้องมาดูคลิปเฉลยนะ เออใครที่ดูแล้วปรากฏว่าตัวเองได้ของรางวัลเนี่ยก็มาคอมเมนต์แจ้ง ยู ไอ ดี กับเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในห้าทุ่มวันนี้นะ เพราะว่าผมจะแจกของรางวัลวันนี้เท่านั้น ถ้าแจ้งช้ากว่าห้าทุ่มก็คืออดนะครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยรีบมาคอมเมนต์กัน เออสรุปคือทุกคนอ่ะต้องดูหนึ่งทุ่มอ่าแล้วก็มาคอมเมนต์เดาคำตอบ แล้วก็หนึ่งทุ่มครึ่งเนี่ยจะดูหรือไม่ดูก็ได้ แต่ถ้าดูเนี่ยก็จะรู้คำตอบ แล้วก็มาคอมเมนต์เป็นคอมเมนต์ที่สองเนาะคอมเมนต์คำตอบใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งเออแล้วตอนสองทุ่มครึ่งเนี่ยผมก็จะมานั่งดูว่าเฮ้ยใครได้รางวัลบ้างเนาะแล้วสามทุ่มครึ่งเนี่ยผมก็จะอัพคลิปเฉลยว่าใครเนี่ยได้รางวัลบ้างเออแล้วคนที่ได้รางวัลเนี่ยต้องมาแจ้งภายในห้าทุ่มเออแจ้งใต้คลิปเฉลยนั้นนะเออซึ่ง ถ้าหลังห้าทุ่มเนี่ยก็คืออดนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รีบทำนะทุกคนหวังว่าจะเข้าใจกติกากันนะเออก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยอาจจะรีบคอมเมนต์ถามก่อนได้นะเออคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้แต่ไม่รู้ว่าผมจะเห็นหรือเปล่าเพราะว่าคลิปนี้คนน่าจะมาคอมเมนต์กันเยอะเข้าใจไหมเพราะว่าเป็นคลิปคำถามอะเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะคอมเมนต์ในโพสต์ชุมชนก็ได้มีโพสต์หนึ่งอยู่ที่ผมบอกว่าจะจัดกิจกรรมช่วงไหนดีเออตอนนั้นน่ะผมเปิดโพยไว้เนาะว่าจะจัดช่วงไหนซึ่งก็มีคนอ่าผมเปิดไว้คือตอนเที่ยงกับตอนหนึ่งทุ่มซึ่งหนึ่งร้อยกว่าคนโหวตเนี่ยมาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะคือตอนหนึ่งทุ่มอ่าเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะลงคลิปหนึ่งทุ่มนั่นเองซึ่งจะไปโพสต์ถ้าไม่เข้าใจกิจการใต้คลิปนี้เนี่ยเออไม่เข้าใจกิจการคลิปนี้ก็ไปโพสต์ถามในอ่าไปคอมเมนต์ถามในโพสต์นั้นก็ได้เออเพราะว่าคลิปนี้คนน่าจะคอมเมนต์เยอะผมอาจจะมองไม่เห็นเอออาจจะไม่ได้ตอบอะไรก็ว่าไปอ่าเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้สำหรับ กิจกรรมนี้นะทุกคนก็หวังว่าจะช่วยทำให้ใครหลายๆคนมีความสุขในวันคริสต์มาสกันนะอ่างั้นวันเนี้ยผมก็ไม่มีอะไรแล้วขอทุกคนโชคดีไม่เกลือวางแผนอะไรก็เป็นไปตามแผนนะแต่ถ้าอะไรอะไรก็ไม่เป็นดั่งใจเนี่ยก็ถือว่าซวยทางผมแล้วกันไว้เจอกันใหม่ see you ครับทุกคนแล้วก็คริสต์มาสนี้เนี่ยอ่าก็ค่อนข้างหนาวเนาะก็ระวังเป็นหวัดกันด้วยเออดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคนอย่ามัวแต่เที่ยวจนแบบป่วยนะเออแล้วเวลาป่วยเนี่ยมันอาจจะทรมานนะผมเข้าใจตอนนี้ผมก็มีน้ำมูกนิดนึงแหละก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยไว้เจอกันใหม่ครับผม